สวัสดีครับ เรามาชมคันนี้นะครับ Yamaha Xmax สามร้อย นะครับ รถจดทะเบียนปี สองพันสิบแปด นะครับ รถสีเหลือง ครับ อันนี้วิ่งมาแล้ว หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย กว่ากิโลนะครับ ของแต่งเยอะเลยครับคันนี้ นี่ครับ ของแต่ง จี ที อาร์ ครับ คันนี้ท่อแต่งนะครับ คอเป็นไทเทเนียมนะครับ ปลายท่อผ่ามานะครับ โช้คหลังเป็น วาย เอส เอส นี่ครับ โลโก้แต่งมีไฟด้วยนะครับ ตัวนี้ พักเท้าคนซ้อน จี ที อาร์ รองพื้นคนขับนะครับ มีกันล้มข้างให้ด้วยนะครับ กันล้มแกนล้อหน้าตัวนี้ปั๊มเป็นปั๊มแต่งนะครับ กันล้มแกนล้อหน้า สปอตไลท์นะครับ พร้อมสวิตช์แยกนะครับ มีสปอตไลท์ตัวบนด้วยนะครับ ชิวหน้าแต่งนะครับ มีสติกเกอร์ลวดลายนิดหน่อยนะครับ สภาพสวยเลยครับ คันนี้มีตีนเป็ดนะครับ นี่ครับตีนเป็ดไปจอดรถนะครับ ช่วยเสริมให้มั่นคงขึ้นนะครับ นี่มีที่เหยียบแต่งนะครับ จี ที อาร์ ก็กุญแจ ที อาร์ ที่ที่แขวนของ จี ที อาร์ นะครับ มีที่จับโทรศัพท์ด้วย ยางเป็น Pirelli Scooter นะครับ สภาพสวยนะครับ ไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ มา เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูครับสภาพสวยมากนะครับ เสียงเร้าใจนะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยทุกช่องทางนะครับ ของทางร้านเรา แล้วก็สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ